สำบายดีครับพี่น้องป้องไปสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนครับผมสำหรับมื้อนี้ครับบ่าวแสงได้มีโอกาสได้เดินทางมาที่วัดป่าดอนบ้านเทือนครับพี่น้อง ซึ่ง มื้อนี้ พระอาจารย์ลินเพิ่นก็ได้เดินทางกลับจากธุดงค์นะครับ ซึ่งมื้อนี้เพิ่นก็โปรดภายลูกศิษย์ลูกหาได้เยี่ยมได้พาพี่น้องเยี่ยมชมเจดีย์เก่าครับ นับสามร้อยปีสี่ร้อยปีครับมีโอกาสบ่าวแสงก็มีโอกาสได้เยี่ยมชมเจดีย์เก่าเป็นจั่งใดไปติดตามชมนำกันครับผม
อาจเจริญพรนะโยมโยมนะวันนี้วันนี้พระอาจารย์ก็จะพาโยมโยมไปดูเจดีย์เจดีย์นี้เป็นเจดีย์ที่อายุประมาณสามหาสี่ร้อยปีเป็นเจดีย์ที่กษัตริย์ของสปปลาวคือเจ้าไซเชษฐาสร้างไว้ตั้งแต่นู้นนะโยมทีนี้คนลาวมาสร้างมาอะไรเสร็จเรียบร้อยก็เนื่องด้วยแต่ก่อนยังไม่ได้แบ่งเป็นประเทศก็พอหลังจากนั้นก็มีสงครามอะไรก็เป็นวัดร้างว่างเปล่า ผ่านมาหลายร้อยปีหลวงปู่ก็เลยมาสร้างเดี๋ยวพาจะไปพาดูเจดีย์อ่ะเดินตามมานะ อ่ะเดี๋ยวพามาดูนี่คืออุโบสถที่หลวงปู่ท่านได้สร้างนะโยมนะ ใช้งบประมาณ ยี่สิบเจ็ดล้านสร้างตัวนี้คือยี่สิบเจ็ดล้าน หลวงปู่สร้างได้สามปียี่สิบเจ็ดล้านสำเร็จแล้วโตด้านหน้าก็คือรอปรมาภิไธย ระวังใครร้อนก็ระวังเป็นลมนะโยมนะแต่พระอาจารย์จะพาร้อนๆนี่แหละ ท่านจะได้สงสาร เออถ้าเราเย็นๆสบายๆแสดงว่าเราไม่ลำบากเขาเลยไม่สงสารนี่ ระวังตกหลุมอันนี้คือเจดีย์เก่าแก่โบราณนะโยมนะ เนี่ยสังเกตดูนะเราเข้ามานี้ปกติมันต้องร้อนแต่พอมานี่แล้วโคตรร้อน อ่านั่งได้ก็นั่งยืนได้ก็ยืนถ้าใครถ้าใครนั่งได้แนะนำให้นั่ง ถ้าใครนั่งไม่ได้แนะนำให้ยืนแต่ถ้าใครนอนนี่ไม่ไหวนะ เอาขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางเจ้ารักษาเจ้าวัดเจ้าวาเขตสถานที่นี้ เดี๋ยวเราจะขอตั้งจิตอธิษฐานพร้อมกันนะแสดงว่าเราต้องรวยแล้วพรุ่งนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธบูชา ธรรมบูชา ขอให้โชคดีร่ำรวย ขอให้โชคดีร่ำรวย แถมกับถูกหวยกับการให้ผู้ชายถอดอันนี้ออกเพราะว่าเก่าแล้ว อ้าว อธิษฐานเด้ออันนี้คือเจดีย์สี่ร้อยปีนะโยมนะ เราหาดูยากนะสามสี่ร้อยปีนี่ เออแรงอธิษฐาน คนสมัยก่อนทำนะโยมนะนี่พระอาจารย์เลยบอกว่า เออถ้าใครอยากจะมีโชคมีลาภ อธิษฐานเอาเด้อ เออธุรกิจการงานอ่า เออเอาขึ้นขึ้นผู้ชายขึ้นได้เออเอออนุญาตให้ค่อยเด้ออ่าคือ อันนี้เป็นเจดีย์เก่าแก่โบราณนะโยมนะอันนี้ก็จะเป็น